สบายดีทุกคนจ๋าสบายดี มื้อนี้สิมีเทคนิคดีๆพาทุกคนมาเก็บหมากเกาลัดเฮ็ดจังไดที่บ่ให้ อ่าน้ำเกาลัดมันต่ำมือทุกคนไปเบิ่งกันเลยเนาะนี่จะบ่จิอันนี้เกาลัดเนาะทุกคนจ๋า ก่อนอื่นเนาะที่เฮาเฮาบ่มีบ่จำเป็นต้องใส่ใส่ถุงมือนะทุกคนจ๋าหนึ่งก็เอาตีน เอาตีนเหยียบออกมาแบบนี้เลยทุกคนจ๋า เห็นบ่ทุกคนเหยียบแล้วก็จะออกมาแบบนี้เนาะ เห็นบ่นี่ลูกใหญ่ใหญ่ มีหลายหลายทุกคนจ้าย่างไปใส่ก็เห็นเกาลัดอยู่นี่ โอเคเนาะทุกคนเหยียบเลยเนาะเขาก็เหยียบแบบนี้ทุกคนจ้าเห็นบ่เหยียบแล้วในมันก็จะเด้งออกมาเลย เก็บเอาเลยจ้ะ เห็นบ่ง่ายนิดเดียวเห็นบ่ เอาตีนเหยียบออกมาแบบนี้ แต่สลายอยู่นี่ก็จะเอาแต่ตีนเหยียบแล้วก็ เอา ตีนเหยียบออกมาทุกคนจ้าเวลาเห็นบ่เหยียบออกมาเลย มันก็ในมันก็จะออกมา ออกมาแล้วเขาก็เก็บได้ตามสบายแต่ว่าก็ต้องระวังก็แม่น นี่จ้าง่ายๆเองไปแล้วจ้า จ้าทุกคนจ้า หลายหลายเห็นบ่ หลายคักหลายแน่พี่น้อง หล่นเต็มอยู่เห็นบ่ ในอันนี้อยู่หน้าบ้านเปาเองนะทุกคนจ้า เห็นบ่ จะบ่มีไผกินเลยซะ แทบจะบ่มีไผกินเลยทุกคนจ้า เห็นบ่ หล่นเต็มเป็นตาสะอ่อนบ่ทุกคน ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ขายแพงเด้นี่ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่มีเบิดทุกคน เห็นบ่ อันนี้หน่วยใหญ่แล้วนี่ เห็นบ่ หน่วยใหญ่ใหญ่แล้วทุกคนจ้า บ่ มันหล่นอันมันตกแล้วมันหล่นเลยก็มีทุกคนจ้า หน่วยใหญ่ขนาดเห็นบ่ แทบจะบ่มีไผกินเลย เห็นบ่เอาตีน เอาตีนเขาเหยียบแบบนี้ทุกคนจ้า เอาตีนเหยียบออกแบบนี้ แล้วในมันก็จะพ่นออกมาเห็นบ่ ในมันพ่นออกมาแบบนี้เลย มันก็สามารถเก็บได้ทำตามธรรมดาแต่ว่าก็ต้องลองต้องระวังก็แม่น ต้องระวังกันทุกคนจ้าถ้าหนามมันปักมันจะมีหนามมันมีพิษมันจะปวดหลายมือ มาทุกคน หล่นเต็มอยู่นี่ หน้าบ้านเราเองทุกคน ที่เคยถ่ายคลิปช็อตให้เบิ่งนั่นแหละบ้านบ่ ใหญ่ขนาด ใหญ่มากทุกคนจ้ะ เก็บแล้วก็ไปตาก ตากผึ่งให้มันแห้งบ่ทุกคน ใหญ่ขนาดเลย เต็มเลยเห็นบ่ ต้นเต็ม มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย อายาทุกคนจ้า หน่วยใหญ่ๆเห็นบ่ อายา นี่ก็จะเก็บเอาแบบนี้เลยแหละเก็บเอาตัวหล่นเลยทุกคน ตัวมันหล่นลงมาเลย เต็มเลย สะอ่อนขนาด เอ่อ อยู่ตอนอยู่ลาวเคยซื้อกินอยู่อันนั้น ด่านปลอดภาษีนะทุกคนจ๋าด่านปลอดภาษีอยู่ใกล้บ้านนะ เห็นบ่ เต็มเลย ช่วงนี้กำลังหล่นหล่นหลายแล้วทุกคน หล่นเต็มเกาลัด เคยซื้อกินอยู่ปลอดด่านปลอดภาษีแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสำเร็จรูปแล้วนะทุกคนจ๋าสำเร็จรูปแล้วโอ้หน่วยนี้ใหญ่เว้ย เห็นว่าทุกคนจ๋าหน่วยนี้ใหญ่ๆ เอามาเหยียบกัน จับลงมาเหยียบ บ่ต้องเหยียบ <laughs> บ่ต้องเหยียบก็ได้วางถิ่มล้มก็หล่นออกมาเองเลย เห็นบ่ หน่วยใหญ่ เคยซื้อกินเออเคยซื้อกินอยู่ด่านปลอดภาษีก็เจ้าให้เฮ็ดอยู่ด้านอยู่ด่านนั้นดิวตี้ฟรีน่ะ เขาเจ้าเขาในเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วนะทุกคนจ๋า เก็บได้เต็มถุงไปซื้อเครื่องมาทุกคน <laughs> เลยมาแวะ ย่างนะทุกคน นั่นแหละทุกคนเคยซื้อกินอยู่ด่านปลอดภาษีมันก็ถุงหนึ่งกับแพงเติบก็ ประมาณอ่ะสามสิบบาทก็แม่มันหน่อยๆนึงจะ มีจักกันนั่นนั่นบุ ร้ายหน่วยใหญ่ขนาดแต่ว่าเขามาตัดถิ่มเลยเห็นบ่ หน่วยบักใหญ่พี่น้อง เขามาเด็กน้อยมันมาหักถิ่มละ ถุงหนึ่งซาวกว่าบาทนะไหม ให้มีน้อยๆหนึ่งทางไหนนะทุกคนจ้า น้อยๆทุกคน เห็นบ่ หลายกระเดกกระดอสะอ่อน เต็มเลย ฝรั่งก็เจ้าก็จะเก็บขายก็มีอุ้ยหน่วยนี้ก็ใหญ่ หน่วยนี้ก็ใหญ่ทุกคน หน่วยนี้ก็ใหญ่ ก็ยากก็ยาก เบิ่งในนี่นะสะอ่อนบ่ใหญ่แท้ตีนเหยียบออกกันอ่ะเอาล่ะ ตีนเหยียบออกแบบนี้บ่เหยียบออกแล้วเก็บเอาเลย เห็นบ่ทุกคนจ้า Ça pique. <laughs> Non, parce que si il aime bien. Ouais, je fais cuire avec le, de l'eau. Ouais, elle aime bien. C'est pour ça. Ah ouais, bah moi aussi pareil, hein. Ici, je m'en mets pas de deux, trois, bah ça suffit. Voilà, <laughs> oui, c'est pareil. <laughs> Bah merci beaucoup à vous, mais au revoir. จ้าทุกคน เก็บมาได้สอง เก็บมาได้สองปลาโต้เลยจ้าทุกคนจ๋านี่หน่วยใหญ่ๆ อันตัวนี้หน่วยจะน้อยๆนิดนึงจ้าอันนี้น้อยๆนิดนึง ได้สองปลาสั่วเลย เห็นบ่ทุกคนจ้า สองปลาสั่วจ้า มันใหญ่ๆเลย ใหญ่มาก จ้ะ อืมเดี๋ยวจะเอาไปจะเอาไปต้มแล้วจะมาอันนั้น เอามาต้มแล้วจะมาพัดแกะเอาเปลือกมันออกแล้วจะมาพัดใส่อันนั้น เอามาผัดใส่อันนั้นน้ำกะทินะทุกคนจ้า ต้มจะมาผัดใส่น้ำกะทิแล้วเอาไปเฮ็ดข้าวต้ม ข้าวต้มมัดนะไปเฮ็ดใส่ข้าวต้มคือแบบใส่ถั่วดำแบบอย่างแบบซี่นะ แต่ว่านี้จะเฮ็ดเป็นใส่เกาลัดเนาะทุกคนจ้าทางในแบบ คือสมมติบ้านเฮาก็ต้มเขาเขาเอิ้นกันหยังก็ข้าวข้าวต้ม ข้าวต้มหัวงอกก็จะใส่ทางในมันใส่มะกล้วยนะ แต่นี่จะเฮ็ดเป็นใส่เกาลัดจะเอามาผัดใส่น้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลนะทุกคนจ้า โอเค มาฝากเท่านี้เด้อจ้า